นี่บรรยากาศผู้สาวครับ
คิดว่าเพิ่นสิได้มาอีกอยู่
อ่านสัตว์แตด
เฮามาซื้อกล้วยก็มาเฮ็ดรถแล้วเฮา
เบิ่งเกิบครับพี่น้องกินขาดครับเกิบ
เกือบสม
เกิบคุ้ยตื่นครับ เฮ็ดมาปานนี้บ่ทันระเบิดโฆษณาเป็น
เนี่ยเอาเนี้ยเนี่ยต้นโคมอ่ะ
เดี๋ยวหนูช้า
ยังไปซื้อ Oppo มาใช้เด้อห้ามใช้ไอ้นี่เด้อมันสดเกิน
ห้ามใช้อะไรนะ
iPhone
โอปโป้โอปโป้กล้องมันสวย
หน้ามันสด
หนูซื้อมาแล้วหน้าหนูซีดเหมือนศพเลย
ตัวไหน
Oppo
รุ่นไหน
ไอ อะไรนะ
เดี๋ยวบอกนะว่าเอา A เก่ามา
ไม่
F ไหม
Oppo Oppo อะไรสักอย่างนี่แหละ
รีโน่ป่ะ
จักบาทซื้อมาจักบาท
ซื้อให้พ่อห้าหกพันกว่า
โอ้ย
หนูซื้อให้พ่อไง
อุ้ยต้อง หมื่นหนึ่งหมื่นกว่ากว่าเนี่ยกล้องดี
ตัวตัวหมื่น ตัวนี้นะหมื่นหก อืม
เราชอบกล้อง iPhone มันสดดี
ไอโฟนมันสลดเลยเดี๋ยวมันสดเกิน
อืม
มันชัดเกิน
ใช่
มันไม่หลอก เราชอบหลอกหลอก
อันนี้
อืม
เข้าตัวนี้แหละ
อืม
นี่ โอ้บรรยากาศได้ครับเสียงงูควาย เป็นลูกสาวหลากับมวนนะครับ
สำบายกว่าหมู่มันลูกเสาหลัก
อืม
มุ่นฟัง
ไม่มีผู้สมัยสันซับปะเหลวครับ
อืม
เอาไปเด้อลูกกกลำบากกว่าหมู่จักหน่อย
อืม ใส่เงินผู้เดียวไม่มีผู้ใดซอยใส่ครับน้องกันยังหน่อยอยู่
หาเองก็ใช้เองตั่ว
อืม เขาจะมาดูตอนไหนถ้ามาอย่างนี้ เขาจะมาดูตอนไหน หรือว่าเขามาเรื่อย
ไม่รู้
เข้ามาเรื่อย
ๆนะ
เขาหูเขาก็มาเบิ่ง
เรารู้ราคาทุกตัวไหมอย่างเราเอามา รู้หมดเลย
ๆรู้ รู้หมดทุกตัว
บ่รู้สิขายได้ติเนาะ
บางครั้งเขาก็ไม่ขายเป็นตัวแล้วบางครั้งเขาก็ขาย
จักละฮะกะว่าเมาร่วมมาเนาะจำตัวคุ้ยได้บ่
เอาเขาขายซุมื้อเขาสิรู้ในราคาตัวนี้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 
นั่นวะ
เขารู้
โอ้ว่ามันอยู่น้ำไหนอยู่ตัวนี้หูเบิดตัวนี้
โอ้ยทำขายงัวคือ บ่อยาก
จ้างมันมาเกี่ยวหญ้า
พร้อมแน่นอนเลย
อืม
ถ้าแบบวัวควายเยอะนี่พร้อมแน่นอน
เออ เฮ้ยอย่างนั้นมันแบ่งพูดกินกูมือแล้ว
อยู่กับสัปเหร่อบ่ยากนะพี่น้อง วัวควายหลายปล่อยมันกินข้าวเบิดทุ่ง
<laughs> มันกินนี่มันขึ้นมาเอง
อืมทีนี้มันขึ้นมาเองเปิดคอกไว้ให้กับผูอูนอนท่ามัน
อืม อืม
เอ้ยเป็นหยังยังยางเดินเขาตัดขึ้นมัน
อืม
หาหยังกินข้าวไปก็แล้วไปพุ่น
อืม
ไปบอกมันได้ติเนาะมันเว้าบ่ได้ก็ว่าจั่งซี้ตั่ว
อืม ก็บอกมันน่ะเนาะมันไปลงเอง
คือบ่พี่น้องเอ้ย
เนี่ยได้แล้ว
เจ้าเจียวลงช่องเลย
ช่องน้อย เอาช่องใหญ่ก็ได้เอา
บ่บ่มีแนวสิเว้าดอก
อันนี้เขาเรียกว่าหลังบ้าน YouTube
นี่ก็สอนยูทูบเบอร์มือใหม่ครับ
พี่น้องเอ้ยจะมาได้มาอยู่บ่อยู่นี่
อืม
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิจีบติดพี่น้อง
เก่ง อืมเรื่องเอา น้องเขาเห็นเขาก็ตื่นแล้ววันนี้ แต่สิจูงกล้วยลงรถเขาเห็นสับเปลือกล้วยมันก็ตื่น
ว้าข้อยบ่ได้ใส่ชุดสีฟ้ามาซื่อๆดอกมื้อนี้
อืม
ข้อยสิไปไกลอยู่ก็เลยบ่อยากไปจับควายนะมันสิบ่มีชุดใส่
เสือ เสียหมานเสียหมาน
อืมถ้าเอาใส่เสื้อสีฟ้าใส่นี่มาเปียกแล้วบัดนี้ส่ำนี้
เป่าทีเดียวแหละย่างลงเบิด
อืม
บ้านเขาสิแล้วซั่น
อืม
ไหน
เลื่อนหอสิแล้ว
นั่นมันต้องฟ้าวขึ้นเดะมันสิเข้าพรรษามันบ่ได้ขึ้นก็บ่ได้อยู่เด้อบัด
อืม เออ นั่นแหละทำแล้ว
อุ้ยมันสิทันบ่ล่ะ
เอาขึ้นเอามือมันไว้ก่อน
แม่นบ่ เนี่ยนะ
เรียนแปดแล้วเนาะ
เลื่อนหองามอยู่เลื่อนหอ
อันนี้ใช่ไหม
ใส่สันไทยมามุงหมดเลย
พอดีเนาะบ้านซ้ำนี่ พอดีเลยว่ะ
เรือนข้อยมันหลังใหญ่โพดขี้คร้านกวาด
ของมึงมันใหญ่โพดไปไปอยู่นะมึง ห้องก็จะว่าจักห้องทั้งเฮิงจักห้อง
สาม
อืม
แต่ห้องอยู่เดะนี่ห้องใหญ่
อืม
สาม ห้องโถงอีกห้อง
อืมมันจะมีขึ้นรูปเหรียญใช่ไหม กดเข้าไป
เฮ็ดเอาเถาะอีหล่าเอ้ย
แล้วก็
เดี๋ยว
จัดการ
เดี๋ยวช่องไอดังนี่อาเซียนทีนึง
อืม
อืม
มึงว่าทายงัวทายควายออกลูกจากทายนกออกลูกแล้ว
แล้วก็ เราเลื่อนตัวนี้ให้มันอยู่ตรงไหนก็ได้ที่เราอยากขั้นโฆษณาแล้วก็เราก็มากดตรงนี้ช่วงพักโฆษณา
นุ่นก็เอาทุกๆหนึ่งนาทีเลยก็จะได้ด่า
เนี่ย เนี่ยเวลา
โฆษณายังคักยังแน่แท้
มันจะขั้นเป็นแบบนี้นะแล้วก็กด แล้วก็กดตรงนี้
อัน คลิปข้อยนี่เอาทุกๆหนึ่งนาทีไปเลย
เอามึงระเบิดได้ตัวมึงมาเฮ็ด
มันขึ้นแล้วเดี๋ยวเป็นสาม
มีคนเขามาเบิ่งเรื่อยๆบ่
เออ
จัก เขามาเบิ่งแต่ของ
สามช่วงแล้วเขามีโฆษณาให้เราช่วงหนึ่ง
หมอลำ
สามอัน
เราเลือกใส่เลย
เออเราเลือกใส่เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราเลย แล้วก็บันทึกด้วยนะ ดำเนินการต่อแล้วก็บันทึก
ลองทำเองสักคลิปหนึ่ง อย่าว่าลืมอีก
ไม่ล
ไม่ลืมหรอืก
ม
อืมลืมก็ซ้ำลืมกระเป๋าเงินน่ะถ้าลืม
บันทึกก็เลื่อน
เงินค้ำอย่าหันลืมหม้องสิได้เงินต้องขยันเรื่อยๆ
ขั้น ขั้นนั้นต่อไปเลย
สวัสดีค่ะเฮ็ดหน้าเออใส่แต่ TikTok นั่นน่ะแหละ หม้องมันบ่ได้เงินนี่เก่งคักแต่ละรายนี่
สวัสดีค่ะ อย่าว่าเขาเด้อเขาหูจักเล่น TikTok เด้อ
เล่น TikTok หลายจนสิติ๊งต้องแล้ว
เล่นจนเป็นติงตองละ
กับ story เนี่ยอืมเฮ็ดหน้าล็อกแล็กล็อกแล็กคือ
สวยปลาล่ำปลาเหลือสวยแบบ
เออสวยวะ
อืม ไปถ่ายไก่เนี่ยโอ้ย
เอาขาวอยู่มุมนี้ถ่ายไกลเลยมุมขาว
กล่องเขาดีปะ
อืม
ธรรมดาแล้วนะคนขาวคนงาม
คนจบปุกไข่ เมื่อวานตกไหมฝน
เมื่อวานทั้งวันไม่ตกตกตอนคืนเมื่อคืน
แห้งปะ
ไม่เหรอวันก่อนก็ตก
เอาออกไปแล้ว
ยัง
เอาไปขอขับอะ มิ้น
ยัง
เอาสักคลิปอะ พอเลย
เปิดประตูให้เขาอะ
ไม่งั้นก็ลอง
ท่านไปเขาขึ้นไปเอาของ
จอดไว้นี่เลยไปน้ำไม่มีที่จอด
เออเมียนมันว่ามีโฮมอยู่เนาะ แล้วก็ขี่เล่นไปวะขี่บนถนนแล้วก็ถ่ายไปวะ ใครอยากเบิ่งน้องนุ่นครับโรบคอปสิบล้อครับ อู้ยันเสาขอกคุ้ยบ่อยู่ดอกมึงมันยาวกว่านี้ บ่อยู่อีหลี ต้องเอาไปตั้งลำอยู่ทางให้
เลี้ยวก็เลี้ยวยากเลยเขาปั๊มน้ำมันเลี้ยวยากเลย
ไอ้
แย่งตาแตกกันเลย
โอ้ย ตีโค้งแบบเล่นตรงขามเลย
เฮ้ยรถใครยังปิ๊กปิ๊กวะ
หาแต่แนวกินพี่น้องเอ้ยปานนั้นมันสิจ่อยได้จังได๋อู้
แก่งจอย
ขึ้นก็จังว่าได้หอบอีหยังมาเนี่ยไปโคราช ครับบ่ว่าสิไปธุระนะอยู่แล้วมื้อคืน
อยากเราจะแตกน้ำลุง หือ ว่าไอติมแทงวะบ่อยากวะ
ยังไอติมกล้วย
บ่เสียบ
จะไปกินว่าไอติมมะพร้าวที่ช่องจอมอ่ะ
อืมบ่กินดอก
ของคนไทย
แม่นบ่
ก็มาซื้อเด้อของเขมร
บ่ซื้อนะ
คือว่าสิไปซื้อเห็ดเพาะ
เบ้อ จ้างก็บ่ซื้อเงินพอ
สิได้ ซื้อเครื่องบดไปนำ
ซื้อเฮ็ดละโงก ซื้อไทยเฮ็ดละโงก
อืม
ตอนนี้ซื้อเอาไปเบิกเงิน
ไปเบิ่งมูลมั่งวะเนี่ย ให้หน้าสุดหูสุดตาได้เก้อ
ใส่
นี่
โอ้ยของข่อยก็สุดยางจนลอย
อืม
อยู่หลังปั๊มน้ำมัน
ยาวยาวโพด กว้างสิบเมตรยาวกิโลหนึ่ง <laughs> เอาลงยัง
เอาลงแล้วโพสต์รูปลงสิ
ไหน นี่ไลค์เยอะไหม
ไม่ ยี่สิบแปด
กี่นาที
สิบเอ็ดนาที
เออ คอมเมนต์ล่ะ คอมเมนต์เยอะยัง
สี่คอมเมนต์
คอมเมนต์สี่
เนี่ยไม่ทำคลิป
ไม่
เป็นยังไง
ก็ ก็มีความสุขดีถ้าทำ
มีความสุขดีคือบ่เฮ็ดเหรอ
ถ้าโทรศัพท์ ความจำมันเยอะ
โหลดแต่อะไรมาเยอะเต็มอยู่เนี่ย ความจำมันเท่าไหร่เครื่องอ่ะ
ก็มีแต่ที่ต้องใช้อ่ะสามสิบสองเอง iPhone เจ็ดพัน
โอ้
มันซื้อมาสามสิบสอง
น้อยเถอะ
ซัมซุงไม่ได้หรอกความจำให้เดี๋ยวสองคลิปสามคลิปก็เต็มดอก
อืมบ่ได้ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบหกจิก จะใจเลย
ต้อง
Android อ่ะความจำมันเยอะ
นี่ไหน
iPhone อ่ะความจำมันน้อย
เอาอาจารย์โทรมาตาม
อะไรนะ
ไม่ไปเรียนต่อจริง
ไม่อาจารย์ไม่โทรตาม
แล้วเพื่อนล่ะ
เพราะว่าตอนเรียนก็ไม่เคยเข้าเรียนอยู่แล้ว
เพื่อนก็
อืม
มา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 ก็เมื่อวานว่าจะไปละ
มามาไม่มีคนเรียนตะวันแดงเลย
แต่ว่า
เมื่อวานตะวันแดงเปิดวันแรก
เออตะวันแดงไม่จริงเลยหนูไม่ไปเรียน จริงเลยเนี่ยตะวันแดง มี
ส่ง ส่งคลิปไปหลอกเพื่อนเนี่ยอยู่ตะวันแดง
อืม
เพื่อนทักมาอยู่ไหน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 
อันนี้ลูกค้า วี ไอ พี ตะวันแดงครับนี่
โต๊ะหนาครับโต๊ะหนา
หัวตะกอใหญ่ครับ
จองโต๊ะหนาอย่างเดียว
ลำโพงข้างขวาครับนี่เจ้าแม่ตะวันแดงครับ ถ้าขาดคนผู้นี้ก็คือว่าจริงครับตะวันแดง
ไม่ขนาดนั้น ก็
ก็ไม่ค่อยได้ไปบ่อยหรอกนานๆที
ไม่ไปบ่อยหรอกนานๆที
นานๆทีนะครับ
อาทิตย์
ไม่ใช่นานๆที
อาทิตย์ละครั้ง พอแต่ก็ชุ่มก็ชวยมีกำลังใจในการเรียน
นักหนาเลย
ได้ไปทุกวันครับไปแต่จันทร์อังคารถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์พักกลับบ้าน รำคาญว่ะตะวันแดง เออใครสิไปกับไปเราก็สินอนทาอยู่นี่นะ
มึงยัง เย็นดีมั้ยเนาะมึงนี่ว่าเย็นดีว่ะ
เย็นลม
บรรยากาศดี
มันลม อยู่บ้านไม่ค่อยลม
อยู่บ้านมันอู่เนาะ
อืม
ฟังแต่เสียงพี่ทำรถ
เออโป่งๆเป้งๆอยู่นี่
โป้งปิ้งโป้งปิ้ง
มันอยู่นี่ละม่วนละ
ที่นี่ก็ซ้ำอยู่เฮียนอะไรแล้วมันลงเย็น
อืม บ่แล้วคือเก่าเด้เดี๋ยวต่อซ่านคือเก่าแม่นบ่
อืมต่อมาแล้ว
นี่แต่เด้บ่แล้วมันก็บ่งามเลยบ่เด้เรือนมันงามแล้ว
เหลือมานั่งข้างหน้าแล้วก็ต่อข้างหลังด้วยกำลัง
นั่นแหละ ไม่ถ้าต่อเข้ามานะมันสิงำ
มันสิงำมันคืออะไรนั่น
นี่ก็เรือนหอน้องนุ่นครับนี่เฮ็ดไว้ท่าแล้วครับ
แม่เรายืนเรานางแนม
ครับ ขาดได้เจ้าบ่าวไหน
อืม
เป็นหยัง
เรานางแนมอยู่
เออแม่ทำไมขาวขึ้นเนี่ยเอาครีมอะไรแม่ใช้
ไป ไป
โอ้ยไม่ใช่ทีม
เออแม่ขาวขึ้นนะนี่
แดงแดง
แม่นะ
อืม
นางเนี่ยมี
นั่นดิ แม่ขาวขึ้น
ฮะ
แม่เป็นคนขาว
แม่ขาวบักคักเลย
แม่เป็นคนขาว
เราก็ขาวนี่
นี่ก็เขมรใช่ไหม
เขมรพี่ชายคนเมื่อกี้เมื่อก่อนขาวขาวมาก
เออ
ทุกวันนี้แกดำมากเลย
ธรรมชาติเนาะดำแดด
มันก็เลยตกมาอยู่ที่ลูกสาวหลา
ตั้งแต่มีเมีย
ใครอยู่ลูกสาวหลาได้แต่มองงามหมดครับนี่ งามเบิด
ยามเบิด
แล้วยังห้องน่ะแล้วยัง
โอ้
ติด
ปู
ยแล้ว
แอร์ยัง
กระเบื้องยางยัง
แล้ว ยังกระเบื้องยังไม่ได้ปูหรอก
ตอนไหน ตอนไหนจะปู
จริง
อยากได้ก็นอนคัดอยู่บันไดเฮียนอย่าให้แม่ขึ้นไปได้นอนคัดอยู่นะ
โอ้ยเงินพันเดียวเลยอีหลาย เอ้อ้ายออกให้ครับ
อืม
มาไทยข่อยอีกนะครับ
เอาเอาเอา
เงินพันเดียวนึงก็ใหญ่อ้ายออกให้ตัว
อืม
รับปูกระเบื้องยางนี่คือ
อืมเฮ็ดดีๆอ้ายนี่นอนห้องแอร์แต่ว่าห้องบ่กวด
บ้าบ่กวดจังได๋
อืมตั้งแนวกินทั้งหมดเต็มห้องอยู่
เดือนหนึ่งถูอยู่ เทื่อหนึ่ง
เสีย เสื้อผ้าก็ไม่ใหญ่
ผ้าซักไว้บ่ทันได้ตากอยู่มื้อเช้า
ใส่ตัวตัวเก่าเสียผุเบิดเลย
นอนเลย
เออเย็นดีเว้ย เอ้า
เห็นแต่ว่าอยู่ผู้เดียวก็เดือนหนึ่งถูหลายเที่ยอยู่
สรุปว่าสิมาอยู่บ่มาอยู่นี่เอ้า
มาอยู่ครับ
มาอยู่ครับ
ก็จะว่ามาเบิ่งไว้ก่อนล่ะ
มื้อนี้ฮู้หม่องแล้วสิลอยมาผู้เดียวเด้อพี่น้องบ่ได้เห็นหน้ามันเด้อมื้อนี้
อืม บัดนี้เราเรามาหาเขาแล้ว
บัก อืม
บัดนี้เขาก็ต้องไปหาเราเดะ
แม่น
แม่น
สันบ่ดัง
บ่ดัง
สันบ่ดังต้องไปหาอาจารย์
แม่น
ให้อาจารย์ปลุกเสกให้
ต้องไปเบิ่งทางพู้นคือกัน
อืมเอาตามนั้นครับ
อืม
โอเคบ่นี่สิไปบ่นี่
ตามนั้น
ไป
ไปบ่มีโอกาส
มีโอกาสก็สิไป
มันก็เลยตามเมียงไปนิดเดียวเองนะ
<laughs>
มันไม่ไกลมาก
เออไปถึงตาเมียงก็ได้เดี๋ยวจะขี่รถมาฮับ
เออ
หนี
อุ้ยปลาขี่เข้าไปเถอะเข้าไปดู
ขี่รถมาครับ
อืมจะเข้าไปยังดอกเขาน้องจงน้องจู่
อืม อืม
โอ้ย
เอา
พวกเจ้าหัวร้อนถูกนะ
ทำนี่นะครับ